สวัสดีครับ กลับมาพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจของทีมเรอัลมาดริดกับ HalaMadrid เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาตินะ แต่ก็ยังมีข่าวเล็กๆน้อยๆมาอัปเดตกัน โดยไปที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าสำหรับคนที่ติดตามแองเจโลสติลเลอร์จากสตุตการ์ดเนี่ย ตอนนี้มีข่าวมาแล้วนะครับ จากโรมาโน่นะ ซึ่งโรมาโน่เขารายงานว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่มีข้อตกลงกับสตุตการ์ดเกี่ยวกับแองเจโลสติลเลอร์นะครับ แต่สโมสรได้หารือถึงชื่อของเขาเป็นตัวเลือกสำหรับปี สองพันยี่สิบหก นะครับผม อันนี้ก็สำหรับคนที่เชียร์แองเจโลสติลเลอร์นะ ก็ขอให้เขาได้ถูกเลือกนะ แล้วเรื่องน่าสนใจอื่นๆเนี่ย ผมก็พยายามไปติดตามนะครับ ก็ไปอ่านคอลัมน์เนาะ วันนี้ก็มีออกมาแล้วประมาณ สาม คอลัมน์ แต่ผมก็จะสรุปมาให้ฟังเลย ก็คือในแมตช์หน้าที่เจอกับเรอัลโซเซดัดเนี่ยคุณชายเนี่ยเขาอาจจะพักผู้เล่นตัวหลักนะครับ ก็คือผู้เล่นตัวจริงอะที่ได้ลงเล่นไปแล้วเยอะๆ ผู้เล่นตัวที่ยังไม่ได้ลงเล่นก็พวกดานี่เซบายอส ฟานกาเซีย อาราบ้า คนที่ได้เวลาลงเล่นน้อยๆก็อาจจะได้ลงเล่นนะครับ แล้วเขาก็รายงานว่าคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยคือเหมือนเขาเอาชนะอีโก้เอาชนะความคิดของนักเตะเราอะภายในทีมอะตั้งแต่เข้ามาในช่วงแรกแล้วนะ คือเหมือนในสกู๊ปอะเขาก็พูดประมาณว่าคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาได้เรียนรู้จากฤดูกาลที่แล้วนะครับ คือผู้เล่นของเราอ่ะมีคุณภาพแล้วล่ะ แต่ลงเล่นมากไปทำให้เกิดอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายก็ทำให้ชวดแชมป์ไปนะครับผม มาฤดูกาลนี้เนี่ยคุณชายชาบี้อลอนโซเนี่ยเขาก็พยายามที่จะ rotation นักเตะนะก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ยังไม่มีตัวจริงหลักสำหรับผู้เล่น แล้วมันเป็นการทลายความคิดที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะได้เป็นผู้เล่นหลักอยู่แล้วอ่ะทำให้เกิดการแข่งขันขึ้นนะ เพราะฉะนั้นโรดิโก้เนี่ยเขาก็เลยยอมที่จะอยู่เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายตัว rotation ของวินนี่นะ แล้วคุณชายเนี่ยเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์เปรยๆว่าแบบเขาก็จะทำให้โรดิโก้ระเบิดฟอร์มนะ ก็คือเหมือนแบบเป็นสัมภาษณ์ทางจิตวิทยาทำให้โรดิโก้เนี่ยต้องเค้นฟอร์มออกมาให้ได้อะส่วนเรื่องที่น่าสนใจจริงๆเลยเนี่ยก็จะอยู่ในตำแหน่งสล็อตของดานี่เซบายอสนะครับเมื่อเขาออกไปนะ ก็แน่นอนละครับ ก็ยังมีรายงานจากโรมาโน่อยู่ถึงแองเจโลสติลเลอร์เนาะในปี สองพันยี่สิบหก มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแองเจโลสติลเลอร์เนี่ยจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกเลือกนะ ผมเชื่อว่าตัวเลือกที่มีเนี่ยหนึ่งนิโก้ปาร์ตคือเรามีข่าวแล้วก็นิโก้ปาร์ตก็เหมือนที่จะกลับมา นิโก้ปาร์ตเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับที่จะมาแทนที่สล็อตของดานี่เซบายอสนะสองก็แองเจโลสติลเลอร์จากสตุตการ์ดนี่แหละครับที่โค้ชแนะนำนะแล้วก็มีข่าวกับเราอยู่สามเนี่ยเป็นรายชื่อที่ม้ามืดแล้วกันที่เพิ่งเข้ามาคือคนนี้เขาชื่อคีสมิธนะครับผมเขาเป็นดาวรุ่งของเนเธอร์แลนด์นะเป็นดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีอ่ะอยู่สโมสร เอ ซี อักมานะซึ่งคนนี้คือฮูนี่คาราฟัตอ่ะเขาจับตาดูเป็นการส่วนตัวนะแล้วเหมือนสโมสรเนี่ยเขาก็รับรู้อ่ะแล้วเขาก็เหมือนแบบผลักดันนะให้คาราฟัตเนี่ยไปเอามานะเพราะว่าดีลเนี้ยอยู่ในราคาที่ยี่สิบล้านนะแล้วทีมใหญ่นอกจากเรอัลมาดริดที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้กับบาเยิร์นที่จับตามองสถานการณ์อยู่นะครับผมแต่ตอนนี้คีสมิธเนี่ยคือเขาเอ็นเอียงมาทางเรอัลมาดริดเพราะล่าสุดอ่ะเขาก็เพิ่งมาเที่ยวมาดริดนะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็รับรู้ว่ามาดริดอ่ะสนใจอยู่นะมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับที่นั่งของเซบายอสเมื่อเขาไม่อยู่แล้วใครจะเข้ามาแทนนะครับผมทุกคนคิดว่าเป็นใครก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเรื่องน่าสนใจก็มีประมาณนี้เนาะแต่ว่าเรื่องต่อไปก็เราจะมาคุยกันดีกว่าคือเรื่องต่อไปเนี่ยผมก็จะตอบคอมเมนต์ของ เอฟ ซี สาวท่านหนึ่งแล้วกันที่มาขอเรื่องราวของรามอสผมก็จะพูดก็จะเล่าในแบบความทรงจำของชาวมาดริดนะผมจะไม่ได้แบบไปเท้าลงประวัติเขามากอะอ่า cinematic อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดเป็นชีวประวัติเขาก็หลายๆช่องผมคิดว่าเขาทำไว้แล้วล่ะแต่สำหรับเซอร์ชิโอรามอสในความทรงจำของผมเนี่ยคือเซอร์ชิโอรามอสนะครับเขาเข้ามามาดริดเราเนี่ยในปี สองพันห้า นะซัมเมอร์ปี สองพันห้า ก่อนหน้านั้นเขามาจากเซบีย่านะครับถามว่าเขาเข้ามาในฐานะอะไรเขาก็เข้ามาในฐานะกองหลังที่ค่าตัวแพงนะในยุคนั้นนะผมจำไม่ได้แล้วน่าจะยี่สิบเจ็ดล้านนะค่าตัวแพงที่สุดแล้วแล้วเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเล่นตำแหน่งอะไรดีนะแต่ตอนที่เขาอยู่เซบีย่าเนี่ยเขาก็เล่นได้ทั้งเซนเตอร์เล่นได้ทั้งแบ็คขวานะแต่ตอนที่มาอยู่มาดริดเราใหม่ๆเนี่ยเขาก็เล่นทั้งเซนเตอร์ตัวกลางเล่นทั้งแบ็คขวาแล้วก็บางทีบางครั้งเนี่ยเขาก็ถูกจับไปเล่น ซี ดี เอ็ม นะครับก็คือกองกลางตัวรับเนาะแต่ตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยเนี่ยก็คือแบ็คขวาแล้วถามว่าในตอนนั้นนะนะ moment นั้นนะที่เซ็นเข้ามาแล้วผมได้รู้ข่าวเออตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าไอ้แบ็คคนนี้มันเท่คือตอนนั้นอะรามอสอะเขาเป็นดาวรุ่งก็คือแบบเขาเป็นกองหลังดาวรุ่งของสเปนแล้วกันแล้วทีมเราก็ได้มาเนาะผมก็รู้สึกว่าเอ้ยไอ้กองหลังคนนี้มันเท่จังวะเออผมผมยาวด้วยใส่ hairband แต่จุดเด่นของรามอสเลยเนี่ยถ้าแฟนบอลรุ่นใหม่นึกไม่ออกก็ให้นึกถึงแบ็คขวาที่มีรูปร่างสูงแล้วก็เล่นเปิดบอลดีอ่ะแล้วรามอสเนี่ยเขาจะมีทีเด็ดก็คือเล่นลูกโหม่งกับลูกที่เป็นแบบรามอสเนี่ยเขาจะมีการอ่านเกมดีนะครับแต่แกเล่นโหดมาตั้งแต่ตอนที่อยู่เซบีย่าแล้วนะพอมามาดริดเนี่ยแกก็ยังคงดีกรีความโหดอยู่เหมือนเดิมทีนี้ผมเทียบยังไงดีผมเทียบคายวอลเกอร์แล้วกันเออประมาณนั้นอ่ะก็มาแล้วก็เล่นดี แข็งแกร่งมีความสูง ทีนี้เขาก็เล่นมาเรื่อยๆครับ แล้วพอมายุคหนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยรามอสเนี่ยความดังของเขาเอางี้ดีกว่า ความดังของเขาเนี่ยเขาถูกเลือกให้เป็นรองกัปตันอ่ะเออผมจำได้ว่ากัปตันสเปนเนี่ยก็จะมีลาอูลรองจากลาอูลก็มีอิเก้อ่ะยุคนั้นนะนะแล้วพอถัดมายุคหนึ่งก็จะเป็นอิเก้และรองลงมาก็จะเป็นรามอสอ่ะรามอสเนี่ยเขาถูกวางให้เป็นตัวแทนก็คือเป็นตัวกัปตันอ่ะเพราะว่ามาดริดเนี่ยธรรมเนียมแต่ก่อนของมาดริดเลยนะครับใครที่จะเป็นกัปตันได้เนี่ยต้องเป็นชาวสเปนเท่านั้นแต่ตอนนี้มันมีการอารุ่มอร่วยแล้วเออในยุคลูก้าโมดริชยุคอะไรพวกนี้ก็จะมีการอารุ่มอร่วยก็จะมีคนสัญชาติอื่นขึ้นมาแต่ถ้าเป็นยุคดั้งเดิมเลยเนี่ยก็จะเป็นคนสเปนนะก็รามอสเนี่ยเขาก็ถูกวางวางบทมาแบบนั้นนะเนาะก็เข้าใจได้ทีนี้ถามว่าแล้วรามอสเนี่ยเขาเริ่มเล่นเซนเตอร์ตั้งแต่ตอนไหนก็รามอสเนี่ยเขามาเริ่มเล่นเซนเตอร์จริงๆจังๆในช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับหลังปี สองพันเจ็ด มาเนี่ยอ่าเขาก็จะเริ่มเล่นเซนเตอร์จริงจังแล้วเพราะว่าในช่วงหนึ่งอ่ะเปเป้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บหัวเข่านะทีนี้รามอสเนี่ยเขาก็ต้องไปแบกเกมรับแทนเปเป้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเฉิดฉายในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมากเลยหลังจากนั้นเขาก็ยึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กยาวมาตลอดเลยนะครับก็ที่ดูมาเนี่ยผมรู้สึกว่ารามอสเนี่ยเขาจะไม่ชอบทีมก็คืออันนี้ส่วนตัวนะที่ผมรู้สึกอะผมรู้สึกว่ารามอสเนี่ยเกลียดบาเยิร์นถามว่าทำไมรามอสถึงเกลียดบาเยิร์นครั้งหนึ่งอะทีมเราอะเคยก่อนที่จะได้สมัยที่สิบอะเออเราเคยเข้าไปแล้วเราไปดวลจุดโทษกับบาเยิร์นแล้วก็ยิงจุดโทษไม่เข้าเลยนะครับแล้วคนสุดท้ายที่ยิงปิดเนี่ยก็เป็นรามอสนะรามอสก็คือยิงข้ามคานแล้วก็ทำให้เขาถูกล้อเลียนอะเออเขาถูกล้อเลียนเขาถูกกระแสเขาโดนหนักมากผมจำได้ในช่วงนั้นคือเขาโดนโดนล้อหนักมากแต่ตรงนี้ผมชื่นชมเขานะถ้าเป็นสำหรับบางคนอาจจะอ่อนไปเลยแต่ไม่สำหรับรามอสคือรามอสเนี่ยเหมือนเขาแบบเก็บความโกรธนั้นไว้อะแล้วก็ฝึกตนเองเพื่อที่จะรอเจอบาเยิร์นอีกรอบหนึ่งอะคุณเชื่อไหมว่าพอเจอบาเยิร์นอีกรอบหนึ่งอะโอ้โห อีกปีหนึ่งมานี่คือใส่ไม่ยั้งอะมีเท่าไหร่ใส่หมดอะผมจำได้ว่าแบบรามอสก็โหม่งด้วยมั้งหลังจากนั้นคือรามอสมันกลับมาฝึกตนเองในเรื่องลูกโหม่งเรื่องลูกยิงจุดโทษอะไรพวกนี้แล้วก็สามารถผ่านบาเยิร์นก็ในท้ายที่สุดแล้วถ้าจำไม่ผิดปีนั้นเราก็รามอสก็กระโดดโหม่งลาเดอซิมาก็ทำให้มาดริดเนี่ยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกสมัยที่สิบถึงแม้เขาอาจจะไม่เคยบอกเลยก็แล้วแต่แต่ผมสัมผัสได้ว่าบาเยิร์นเนี่ยเป็นหนึ่งอุปสรรคที่เขาผ่านมาแล้วการเล่นของรามอสอะหรอถ้าพูดถึงการเล่นของรามอสนะครับรามอสเขาก็จะมีการขึ้นบอลจากหลังนะก็คือเป็นการเซตบอลจากแนวหลังขึ้นมาแนวหน้าเลยคือไม่ต้องผ่านกองกลางซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะหาคนเล่นอย่างเงี้ยยากเพราะว่าในยุคเดิมเลยอ่ะเขาก็จะเล่นแปะเล่นเป็นอาแปะแปะซ้ายออกซ้ายออกขวาเขาจะไม่จ่ายตัดกลางนะแต่รามอสเนี่ยก็คือจ่ายจ่ายขวางแล้วถามว่าความดิบเถื่อนของรามอสเนี่ยมันมาจากไหน คือต้องบอกแบบนี้ว่าลามอสเนี่ยมันเป็นอยู่ในช่วงที่แบบเขาเป็นผมขอเรียกว่าเป็นนักเตะสมัยใหม่ในยุคเก่าแล้วกันเออต้องพูดอย่างนี้นักเตะกองหลังสมัยใหม่ในยุคเก่าเพราะว่าเขาอยู่คาบเกี่ยวระหว่างสมัยเก่ากับสมัยใหม่เออกับบอลสมัยใหม่ที่ไล่ press อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมครับบอลสมัยก่อนเนี่ยในยุคแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่เซบีย่าคือตอนนั้นอ่ะอาจารย์เขาก็เป็นพาโบอาฟาโลกับจาบี้นาวาโลนะครับผมซึ่งสองคนนี้เป็นขาโหดประจำลีกเลยนะแล้วเขาก็ได้ความโหดอ่ะมาจากตรงนั้นนะสิ่งหนึ่งอ่ะที่กองหลังสมัยก่อนเขานิยมเล่นกันก็คือ one versus one ก็คือการประกบตัวคือคุณต้องเอาประกบให้อยู่อ่ะจะไม่มีการแบบคนหลังมาซ้อนให้นะนั่นคือวัดความเก่งของคุณคุณจะสังเกตได้เลยว่าลามอสเปเป้เนี่ยบอลไม่หยุดคนก็หยุดอ่ะก็มีอยู่สองอย่างคือทัศนคติเขาก็เป็นประมาณนั้นนะนะคือเขาอยู่ในยุคกองหลังสมัยเก่าอ่ะผมคิดว่าประมาณนี้นะอธิบายให้มันแบบ soft ๆอ่ะแต่เรื่องเบื้องลึกอ่ะเปเป้อ่ะเขาก็มีเหตุผลที่เขาจะต้องโหดแบบนั้นนะเออก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าผมก็จะเล่าในส่วนของเปเป้อ่าถึงไหนแล้วแล้วลามอสเนี่ยเขาก็อยู่มาจนได้เป็นกัปตันนะครับแล้วในช่วงบั้นปลายที่เขาค้าแข้งกับมาดริดเนี่ยเขาก็ยังได้ฉายากัปตัน เก้าสิบ นะกัปตัน เก้าสิบ คืออะไรคือลามอสเนี่ยจะปรากฏตัวในนาทีที่ เก้าสิบ บวกก็คือเป็นการทำประตูชัยนะโดยลูกโหม่งหลายๆ ครั้งในช่วงนั้นเขาก็เลยตั้งฉายาว่ากัปตัน เก้าสิบ นะแล้วลามอสเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเขาอะความคิดเขาแต่เด็กอะคือเขาชอบกีฬามาทาดอร์ไงแล้วเขาก็มองผู้เล่นอ่ะที่มากับลูกบอลอ่ะเป็นเหมือนกระทิงที่เขาจะต้องจัดการให้ได้เปรียบความคิดเขาเป็นอย่างนี้นะเพราะตอนแรกอ่ะเขาอ่ะอยากจะเล่นมาทาดอร์แต่ที่บ้านอ่ะไม่อยากให้เล่นเขาก็เลยมาเล่นฟุตบอลมันก็เลยทำให้แบบหล่อหลอมให้เขามาเป็นแบบเนี้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกโหม่งเรื่องยิงจุดโทษแล้วผมอยากจะบอกว่าเด่นของเซอร์คิโอ รามอสเลยเนี่ยคือเขาเล่นลูกที่ ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยดีมากลูกที่มันเป็นลูก ห้าสิบ ห้าสิบอ่ะลูกเสี่ยงอ่ะบางคนเขาก็จะไม่เล่นไงแต่รามอสอ่ะมันอ่านแล้วมันก็รู้ว่าเฮ้ยจังหวะนี้ถ้ากูเล่นอ่ะกูจะได้เปรียบเออคือเขาเล่น dark art เก่งมากอ่ะคุณก็จะเห็นว่าโมซาร่าก็เคยโดนน่ะโมซาร่าเนี่ยเขาก็เสียเหลี่ยมเองนะอันนี้ผมก็ให้ทำไงอ่ะก็เขาไปเกาะแขนเองอ่ะเกาะแขนปุ๊บก็ dark art ได้อ่าเห็นไหมมันเป็นเหลี่ยมถึงแม้คุณจะบอกว่าตุกติกคุณจะบอกว่าไร้สปิริตฟุตบอลนะมันก็ต้องมีกันบ้างกระทบกระทั่งอ่ะคุณจะมาให้เล่นแบบตัดมือวิ่งกันไม่มีมือเลยไงอย่างนั้นอ่ะเล่นกันเป็น robot นะมันทำไม่ได้เออมันก็ต้องมีเหลี่ยมมีเออมีลูกอะไรอย่างนี้กันบ้างแต่ก็หากมองรวมๆแล้วนะครับลามอสเนี่ยตั้งมาตรฐานไว้สูงมากเลยนะสำหรับกองหลังสมัยใหม่อะลองมองไปที่การทำประตูของลามอสสิคือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นมากกว่ากองหลังอะเออเออลืมเลยฝอยมาถึงตรงนี้เนี่ยลืมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าลามอสเนี่ยเขาเล่นลูก acrobatic อะเก่งลูกที่แบบลูกที่มันเป็นท่ายากอะเออลูกสกัดท่ายากลูกอะไรพวกนี้คุณจะเห็นจากลามอสเก่งก็จบเรื่องราวของกัปตัน เก้าสิบ ของเรานะครับในความทรงจำเนาะถามว่าการเข้ามาของลามอสตอนนั้นดีไหมดีนะครับก็รู้สึกได้ว่าคือจะบอกว่าก่อนหน้านั้นนะเรามียุคนึงแล้วกันที่เป็นแบ็คเราอ่ะอ่อน แบ็คเราเป็นบ่อมาตลอด เออ รามอสเนี่ยสามารถมาปิดช่องโหว่นั้นได้อยู่พักหนึ่งนะ ส่วนการกระทำของมาดริดที่ไม่ได้ให้รามอสแขวนกับสโมสรคือแขวนสตั๊ดกับสโมสรเนี่ยผมเชื่อว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวรามอสอ่ะเขาก็จะเข้าใจได้ เพราะว่ารู้อย่างอิเก้คาซิยาสลาอูนอะไรพวกนี้คือเขาก็เข้าใจได้ เพราะว่าตามธรรมเนียมเราแล้วอ่ะคือตามธรรมเนียมเราก็จะไม่ค่อยมีใครมาแขวนกับสโมสรนะนั่นแหละ แต่สโมสรเราเนี่ยเปิดเทรนในการให้อดีตนักเตะมาทำงานกับสโมสรนะต้องพูดแบบประมาณนี้ คุณก็จะเห็นหลายๆคนลาอูก็มาเป็นโค้ชอาเบลัวนะก็มาเป็นโค้ชอีกทั้งยังมีโกชื่ออะไรนะอ่าผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วยุคมูที่ตัวสูงๆอ่ะเออนั่นก็กลับมาเป็นโค้ชก็หลายๆคนถึงแม้ว่าทีมเราว่าจะโดนล้อว่าแบบเออมึงไม่ให้เกียรติตำนานแต่ผมเชื่อว่าตรงเนี้ยเป็นการให้เกียรตินะคือให้กลับมาทำงานกับสโมสรต่อมันเป็นเทรนนะผมเชื่อแบบนั้นฝอยมาถึงตรงนี้ก็มันอยู่ในช่วงของพักเบรกทีมชาติเนาะเออก็เป็นเตะทีมชาติคิดเห็นยังไงสำหรับเรื่องราวที่เล่ามาก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเซอร์คิโอ รามอสของความทรงจำของคุณเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแฟนๆที่อื่นเข้ามาแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนแฟนๆชุดขาวหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยขอเรื่องราวกันมาได้นะก็จะเล่าในแบบที่ความทรงจำเด็กมาดริดแล้วกันเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมส่วนพี่ๆยังเหมือนเดิมเลยถ้าพี่ๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแต่ถ้าพี่ไม่ชอบก็ขอบคุณครับพี่